สวัสดีครับ วันนี้ก็มี Honda Civic 1,500 Turbo คันนี้มาเอา downpipe ออกนะครับผมเดินใหม่ทั้งชุด เดิน 2 นิ้วครึ่ง เดี๋ยวลูกค้าจะไป remap นะครับผม อันนี้ก็เอาแคทออกเรียบร้อยแล้ว เดินคอ downpipe มา 2 นิ้วครึ่ง นะครับผม ดัดด้วย CNC นะครับผม คันนี้เน้นพักเดิมนะครับผมใช้พักกลางเดิม พักท้ายเดิมสองข้าง อันนี้ก็คือ 2 นิ้วครึ่ง อันนี้คือเครื่องติดอยู่นะเบิ้ลฟังเสียงหน่อย อันเนี้ยเสียงแบบเดิมๆนะครับผม ใกล้เคียงเดิมๆคือเงียบเดิมๆใกล้เคียงถ้าอยากได้ดังนะครับผมใช้วาล์วอันนี้จะใส่วาล์ววาล์วก็ออกเป็น3รูทางนี้ เปิดวาล์วเอาเสียง ชุดนี้อยู่ที่ 40,000 บาทพร้อมวาล์วนะครับผม พร้อมปลายท่อโอเคเรียบร้อยแล้วครับ